โอ้โหนะครับทางเข้า อ่า ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา นะครับของทางท่านกำนัน นะครับกำนันอภิรักษ์ภูวงศ์
ครับต่อไปผมจะพา มาชม คอกไก่นะครับ การเลี้ยงไก่ประดู่หางดำ ไก่บ้านนะครับ ไก่พวกนี้จะ อายุประมาณสี่เดือนสามเดือนสามเดือน ย่างเข้าสี่เดือน นะครับ เราก็ พวกนี้จะเป็นไก่นมนะครับ ไก่นมตอนแรกเลี้ยงไก่บ้านนะครับ ต่อมาก็ได้พัฒนาเอาไก่ชน ไก่พื้นเมืองนะครับเอามาเลี้ยง เพาะ แล้วก็ปรากฏว่ามีลูกค้าสนใจนะครับก็เลย ทำการเพาะแล้วก็เอา มาปล่อยไว้ที่ทุ่งนาเพื่อปรับสภาพนะครับ พอเราเพาะมาแล้วนอกจากเราจะเอามาเลี้ยงเองนะครับเราก็ส่งให้ลูกฟาร์มของเราเอาไปเลี้ยงนะครับค่าที่เขาเลี้ยงก็ให้คนให้ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับเวลาไปจับเอา เลี้ยงสามเดือนพออายุได้เจ็ดแปดเดือนก็จะไปจับมาแล้วก็ให้ค่าเขาเลี้ยงตัวละ หนึ่งพัน บาท นะครับเดี๋ยวนี้มีลูกฟาร์มอยู่สี่ เจ้านะครับเจ้าละประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับก็รายได้ของลูกฟาร์มก็จะจะอยู่ที่ประมาณถ้าตัวละพันหนึ่งร้อยตัวก็ประมาณร้อยพัน นะครับ แล้ว ก็จะขายได้อยู่ตัวละบางตัวราคาขั้นต่ำอยู่ที่ สามพันห้าร้อย แล้ว ตัวไหนที่มันคัดผ่านชนดีก็ก็หลักหมื่น ตัวไหนที่มันมี แววเก่งก็อาจจะไปถึงหลักแสนก็มีนะครับ สำหรับการบริโภคก็มีเหมือนกันนะครับเราเราจะอันนั้นเราจะปล่อยไว้ตามธรรมชาติ นะครับส่วนที่เป็นสำหรับ เป็นพันธุ์ไก่ชนก็อีกต่างหากนะครับ
นะครับมีแซนด์วิชปลาด้วย
ให้กินห้ำสิผมมากินอาหารดิ
อันนี้
ฝนตกพวกนี้ลึกเยอะ โอ้ยใส่แหรวด
ปืนปืน
ใส่แหแล้วกัน
เอา
ผมตอบ
พี่ฝนเอาบ้าง
โอ้
นึกว่าพูดเล่น
มันได้น้อยด้วยนะ
มาบ้านรถเสร็จ
เอาพี่ฝนเอา
เดี๋ยวพ่อ อันนี้มัน
โอ้ยอยู่หน้าผมผมจะตัว
เอ้ยแตกอยู่
สุดยอด
ก็ย้อนบุหรี่เมื่อหลาย ว่าแบบไม่กิ๊กหลายแต่พ่อส่ง
เอาลงบ้านกับให้เป็นวันละ
ถูกต้องแล้ว แน่มันบึ้งดึง คอยสาวคอยสาวไปเรื่อยแล้วบางปลามันปลาอะไรหัวเอ็นกัน บอกกับบอกว่าแรงหอบผูกแล้วมันแห้งไปหมดครับ ปลาต้องปลาสาว ถูกถูก มันมันแก่พอดีมันใกล้จะสุกแล้วด้วย คนหักกันรถเหมือน
ดูครับดู
มาดึงซอยนะ
โอ้โห โอ้ โห สุดยอดมันจะกินหมดไหมนะครับเนี่ย
ไปเลยดูปลา
เยอะมาก
บ่บ่เอาน้ำบ่ไหวน้ำดอกปลาทุกอย่าง
โอ้โห เข้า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 อยู่นะ โอ้โห
เอาเขาไว้ก่อน
โอ้
แล้วมันตกน้ำซะละ เอาเอาบังบังบังกล้องบังกล้อง
ดูนะครับ สุดยอด
เป็นตัวตัวใหญ่ นี่กล้วย กล้วยเต็มอยู่ นี่กล้วย ตอนนี้มีกล้วยอยู่ประมาณสี่เครือ
อืม
ตอนนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเครือ
ครับ ไหนจะพาไปชมอะไรอีกครับนี่
เครือ นี่แถวนี้กล้วยกล้วยเบิดกิน
ครับ
ต้นมะยม มาเบิ่งปลาคลองใส่ไก่ครับอันนี้นะ เขาเจ้ามะลิ หาศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ต้นพยุงต้นพยุงประมาณยี่สิบต้น คาดว่าอีกสามสิบปีนี่สิมีเงินหลายบาทอยู่ ข้าวอม มะม่วงมหาชนก โอ้โหอันนี้อันนี้มะมะม่วงอันนี้ ต้นจาน ยัง
ท่านกำนันมีสูตรไหมคะว่าต้องปลูกอะไรตรงไหนหรือ พืชชนิดใดที่อยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ปลูก ตอนแรกก็ปลูก ตามที่เจ้าของ อยากได้อยากปลูกว่าอยากปลูกไม้ยืนต้นต่อมาวันนี้ก็เริ่มกำลังจะขยายว่าจะปลูก อ่าจังจังที่ เป็นทั่วปี
อืม
ทั่วปี อ่าทั่วปี อันนี้ก็ดี ทำการ เอาเอาเห็ดมามาปลูกเอาเห็ดมาเอาเห็ดมาใส่
อืม
ไผ่ ไผ่นี่ปลูกไว้เพื่อว่าที่ต้องเป็นไม้สำหรับใช้งาน อากาศมันร้อนมันก็เลยลงน้ำลึกมัน
คลองใส่ไก่ทั้งหมดกี่ไร่ครับนี่
ทั้งทั้งหมดเนี่ย สามไร่มีคลองใส่ไก่มีสระก้นคก สองหน่วย อ่าสระหน่วยหนึ่งลึกความลึกประมาณ แปดเมตร หน่วยนี้เจ็ดเมตร
อืม
ที่เป็นเป็นรูปก้นคกนะครับ
ค่ะ
ตัวนั้นก็เป็นไผ่ไผ่ปลูกไว้เพื่อป้องกันแนวลม ลมยามลมมานะครับไม้ย่างไม้มุ่นนี่ก็เป้าหมายคือกันแนวลม เอาแบบให้มันอยู่เย็นไหมอยู่ห่มอยู่ลมเย็น
ครับ
ค่ะ
เป็นแนวป้องกันภัยเฮาน้ำเราก็เป็นห่มเป็นเงาให้เฮาพร้อม ตรงนั้นห้อยเก็บ เอาผลผลิตไปแล้วเนี่ยตัว ตัวภูมิปลูกไว้คันแท่หน้าเป็นเขาเรียกว่าคันแท่ คันหน้าทองคำ
คะน้า
คันหน้าทองคำอันนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นคันหน้าทองคำปลูกมะพร้าวไว้ เจ็ดสิบต้นนะครับแต่ว่าถ้าดูแล บ่ทั่วถึงปานไหน มันหลายต้นโพด อายุฟังอยู่ไกลคนนั่นมันสิสวยงามนะครับเดี๋ยวเฮาไปพูดมันสิไกล
ยังไม่สุกมันมันเรียนสุกปะ ไหนตรงไหน ประโยชน์ของมันล่ะครับ
สำหรับเป็นน้ำมันละหอยน้ำมันละหอยละละเหยน้ำมันละเหย
<laughs> ละหอย
<laughs> น้ำมันละเหย
<laughs> ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เขาเขาอย่างที่ที่เขาไปเขา
โอเค
ละหอย
ไปอัน นวด
บำบัด
นวดเขาจะเอาไปทำ
อ๋อ ไม่เหมือนกับตะไคร้ทั่วไปใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนอันนี้เป็นตะไคร้หอมโดยตรงที่ว่าเขาเอาไปทำเป็น
อ่าใช่ เป็นยาเป็นเป็นน้ำมันหอมระเหย
น้ำมัน
โดยเฉพาะร้านนวดเขาชอบเอาไป
อืม
ทำนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วยัง ใช้ สำหรับฟกช้ำดำเขียวอย่างเช่นพวกเซียนไก่ตีก็จะเอาอันเนี้ยนะครับไปใส่ตรงหม้อหม้อต้มน้ำสำหรับให้น้ำไก่
อันนั้นก็ไม่ใช่ตะไคร้ทั่วไปเหมือนกันใช่ไหมคะต้องเป็นตะไคร้หอม
ตะไคร้ทั่วไปก็ได้แต่ว่าตะไคร้หอมจะดีกว่า
อ๋อ
นะครับฟื้นฟื้นฟูกำลังไก่ชนได้
อื มค่ะ ประโยชน์หลายอย่างเลย ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นระยะยาวสำหรับหลังวัยเกษียณใช่ไหมคะ วางแผนระยะยาว
กำลังว่าจะปลูก หอม นี่ขนุน นี่ปลูกไว้ร้อยต้นหอม ป่าแล้วก็แตง แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็พริกมะเขือแต่ว่าตอนนี้ มัน เก็บ หมดแล้วครับ
อืม
ต้องต้องทำใหม่
ค่ะ
เก็บผลผลิตหมดแล้วก็ต้นมันก็หมดอายุขัยของมัน
เอา อ่านานาท่านกำนันนี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
แปลงนาตั้งอยู่ที่ บ้านโนนแร่หมู่ที่สี่ ตำบลปอพาน นะครับตรงนี้จะเป็น ได้งบมาจาก ของพัฒนาชุมชนนะครับ ในนามของศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา พัฒนาชุมชนระดับ ครัวเรือนต้นแบบ นะครับแล้วก็ศูนย์ผู้นำจิตอาสา พัฒนาชุมชนนะครับโดยนายอภิรักษ์ชูวงศ์ นะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ